พี่น้องครับตอนนี้บรรยากาศหอบของ
เยี่ยมหน่อยก็ได้เยี่ยมหน่อยบ่ยาก
ติดลมแล้วนะครับทางนั้น นะครับ โอ้ยฝนตก ฮะ น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง เออดีใจแล้วเนาะ คันนี้ต้องลื่นแน่นอนเลยคันรถตู้คันนั้น รถบัสมานี่ได้อยู่ดอกรถบัส
Morning ค่ะ
Good morning อ้ายหลง อ้ายหลง อ้ายแบม ซักผ้าอีกแล้วบอกแล้วมึงอย่าซักผ้า เป็นมึงซักผ้าแล้วหมู่บ้านได้บ่อยกู
แม่นบ่พ่อ
เออท่วมว่าสั่น
แม่ บ่เกี่ยวดอกค่ะ
เกี่ยว
ฝนฟ้าอากาศพายุมัน่เข้า
บ ไอ้กุ้งว่าจังได มึงซักผ้ายามใดฝนตกโลดว่าซั่น
นี่ขนาดซักสุดเล่นได้พอคันซักสุดล่ำนี่
เออ เดี๋ยวไปบ่อยกุ้งนะ
นั่งก็บ่ได้นั่งซื่อๆเด้
สวัสดีค่ะ
Good morning <laughs> แก้วลืมลัง สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้า
สวัสดี morning
โอ้ย
มื้อนี้เฮาสิจั่งใดนี่ ทั้ง
ก็จะได้ไปหนึ่งฮะ
ทั่ว ประเทศพุ่นเด้มื้อนี้
แมน
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยวันนี้ รถข่อยติดเบิ่ง
ออกได้บ่ล่ะ
ว่าตัว
10คนพุ่นสุกจังขึ้น
เด้
หมุนลุนๆๆๆๆ
คันของข่อยนี่แหละนี่ สภาพโยกบ่มีแล้วเด้อ
โอ้ย อันดินอยู่หันมันเป็นดินอัน
นี่
ดินดากไหม
เขาจกขึ้นไหมติ
เออ ดินแดงๆน่ะไหม
โอ้ก่อนสิมาใหม่เด้
อืม เอาพี่ยาวอ่ะ เอ้าอึ้งออก อึ้งออกแล้ว อึ้งออกตัวบักใหญ่ แหม่ อึ้งออกตัวบักใหญ่แล้วพุ่น คือได้กินอัน น้ำเย็นแต่เช้าแท้
กาแฟ
ติดบ่ทางนี้ติดบ่ ติดเลยบ่
ประกาศอยู่เลยกกเนาะ
เจ๊ก่อนสู้สู้ รถข่อยติดลมกำลังขึ้นมึงนึง รถข่อยติดลมกำลังขึ้นมึงนึง เข็นแล้ว10คนพุ่น ม้วนลุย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 ใช่ไหม ป๊าดตกแห้งคักเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
ทั้งล้มทั้งหยังเนาะเป็นตาญาติในตาย
ตั้งแต่อันเปิดมาว่าเมื่อคืนนี่แห้งคัก
ตาญาติในตายเลย
มื้อนี้ก็ไปต่อร้อยเอ็ดครับพี่น้อง
บางทางอื่นมาตกมาตก พายุเขาทั้งนี้เลย
แม่น เบิ่งบักอ้วน พ่อใหญ่บด กินกาแฟแต่เช้าแท้ ข้อยให้กินแต่ตี 5พู้น <coughs>
ตรงไหนตรงที่เขานอนกันเยอะๆหน่อย
มื้อนี้ก็ กันสิวกันแลเด้อมื้อนี้
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ก็กันสิวกันแลอีกมื้อนี้
มันวันที่เท่าไหร่ก่อนเขาว่า
โอ้ย
พายุ
17บ่
ว้า13มื้อนี่
<laughs>
โอ้เขาต้องฟื้นอีก4 มื้อ
ไปเบิ่งรถพ่อยุทธจักหน่อย
4 วันเราต้องไปเสี่ยงกันอีก4 วัน
เราไปกี่กิโลนี่เราไปกี่กิโล
บ่สองอยู่
บ่ร้อยเอ็ดใกล้ๆนี่แหมร้อยประมาณ120 100โล แม่น ฮะ ได้หยัง
คือเรียกเล่า
แม่ข้อยละใส่แต่90กับ97แม่งเอ้ยออก98กับ42เศร้าเศร้าเศร้าดวงบ่มี เฮ้ยเฮ้ยไปไหนน่ะ ยาว ไปไหน อุ้ย ยังสิไปไสเดี๋ยวนี้ สิขึ้นรถน่ะ มาพี่มาพี่เขามาพี่อย่าไปอดดูเอาเพื่อนมาพี่ กระเป๋าอยู่ไสกระเป๋าอ่ะ
อยู่น้ำเมีย
โทรศัพท์อยู่ในโอ้ สิไปไสก่อนสิขึ้นรถนอนอ่ะ พุ่นพ้นมากละพุ่น โอ้ยลองมึงเสร็จแล้ว
ไปนอนใส่เมื่อคืนนี่ สาราเต็มเบิดเลยสารา ใส่เขาอยู่ในกล่องอยู่ในใจ อยู่ในกล่องห้างอยู่ใจ แล้วคนเห็นข่อยก็นอนอยู่หันแม่ พ่อแขนปีนอนอยู่หันแม่ นั่นอย่าถอยไปฝนนี่ดึก ถ้ามันเข่าไปอยู่ในโคน มันหลายหมองเลย
<coughs>
หอละข้างแน่ เงาไปแล้วไหนเหมือนกับเปลี่ยน ว่าไอ้สามอยู่บอกขึ้นเลย อยู่ทางไหนเนี่ย โอ้ยพ่อก็ไปตั้งกับเขากิน
เด้เด้มาละพุ่นอ่ะ เจสาม เออ
นั่นเห็นบ่
เออ เออ
เห็นบ่
เออ
นั่น นั่งลงอย่างว่าแค่จะบาทดู
ในรถมันมาทางห้องเปียกวะเนี่ย
นั่น ผมเปลี่ยนทรง
เฮ้ย สตาร์ทเครื่องให้ยังเหรอ
โอ้แต่เป็นชัดไป
อย่าว่าขี่ใช้ส่งเด้อ ขี่ใช้ส่งติ
โมแมนบ่
แม่นบ่ บ่ขี่มันบ่เปลี่ยนนะ
วันนี้อาบน้ำอยู่บ่วันนี้
อ๋อ
นะ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดี
วันไม่ได้อาบเลย
ไปบ่ได้ดอกซ่าน
เปลี่ยนทรงที่เขาว่า
ถอย
ไปเปลี่ยนใส่บัดนี้ นะ โอ้ยจืด
พอกันไหมครับสวัสดีครับ